นท์บอกอานนท์ เธอเนี่ยอย่าเพิ่งไปเข้าใจว่า เราคือคติการะนะที่ เป็นกัลยาณมิตร เรา คือโชติปาละต่างหากที่โดนดึงมวยผมนั่นแหละ เราเอง ในชาตินั้นนะคือเรา ถ้าเราไม่มีความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ได้บรรลุ มรรคผลนิพพานไปแล้ว แต่เราติดความปรารถนาตรงนี้แหละนี่คือบทสรุปทีนี้ก็มาถึงคำถามข้อที่ว่าทำไมคติการะจึงเอาบริขารมาให้ เพราะอยู่บนนั้นสบายเนี่ย ทำไมทำไมทำไมคำถามนี้นะจ๊ะทำไม ไอ้เพราะทำไมนี่เราก็เลยต้องมาศึกษา ก็ทบทวนย้อนกลับไปอีกนะจ๊ะ หลังจากที่คติการะเป็นกัลยาณมิตรให้โชติปละ ได้มีโอกาส ไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนเกิดศรัทธา ตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตทีเดียวนะ ตอนออกบวชได้ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาตินั้นได้ดูเหมือนได้รับพุทธพยากรณ์ด้วยได้รับพุทธพยากรณ์ด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ครับผมได้รับครับ
ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ตอนเป็นนักบวช ท่านโชติปาละ หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ตามทันไหมจ๊ะ ทันนะ ส่วนคติกาละกำรู้ทำเป็นพระอนาคามีบวชแต่บวชไม่ได้เพราะ ต้องดูแลมารดาบิดาผู้แก่ชราและก็ตาบอด เมื่อคติการะรู้ว่าเพื่อนมีจิตปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ได้รับพุทธพยากรณ์ว่าจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เพราะบอกความในใจและตั้งความปรารถนาบอกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย จึงได้ภาวนานี่นี่ ภาวนาตัวกับโชติปาละข้ามชาติกันเลย ล่วงหน้าไปเลยบอกว่า โชติปาละ เมื่อท่านตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว แล้วท่านออกบวชเนี่ย ก็เลยตั้งความปรารถนาว่า เมื่อ เรา ไปอยู่ชั้นปัญจสุทธาวาสเพราะเราเป็นพระอนาคามีเนี่ย ยังไม่ได้นิพพานเนี่ย จะขอ ดูรอดูเพื่อนโชติปละแต่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต อ่า นี่คือคือความปรารถนา ตามทันไหมจ๊ะ ว่าเราจะขอติดตามดูอยากจะเห็นตอนเพื่อนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต แต่เราจะไปคอยเพื่อนอยู่ที่ พรหมโลกชั้นบรรจสุทธาวาสเพราะเป็นพระอนาคามี และก็ตั้งความปรารถนาอีกว่า เมื่อใด โชติปาระ เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ออกบวชเมื่อไหร่ ที่เรียกว่ามหาภิเนษกรมต้องใช้คำว่ามหาที่เพราะว่ามันยากมากเลย นะจ๊ะ มันยากมากที่จะทำตรงนั้นได้ ตนก็จะเป็นผู้นำอัฐบริขารมามอบให้กับท่าน นี่ตั้งความปรารถนาไว้ ในยุคนั้นแหละ ที่ไปฟังธรรมด้วยกันกับพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ท่านโตติปาละ เอ้ยคติการะนะจ๊ะตั้งความปรารถนาเอาไว้ อัฐบริขารที่คติการะพรหม นำมาให้มีดังนี้ เดี๋ยวเราตามทันไหมจ๊ะเมื่อกี้นี้ตามทันไหม ทันนะจ๊ะ อืม ท่านโจติปละตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้รับพุทธยากรคติการะเป็นพระอนาคามี แล้วก็เมื่อไปอยู่บนพรหมโลกแล้วจะ ก็ได้ขอภาวนาไว้ ว่าเมื่อใดเพื่อนจะออกบวชจะนำบริขารเนี่ย เอามามอบให้ในวันที่เพื่อนออกบวชเพราะอยากเห็นเพื่อนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่นะจ๊ะ อัฐบริขารที่กติการะพรหมนำมาก็ เหมือนอย่างที่พระปัจจุบันนี้ คือหนึ่งสบงสองจีวรสามสังฆาติ สี่ผ้ารัดประคต ห้าบาท บาทดิน หกมีดโกนผม เจ็ดเข็ม ได้ แล้วก็แปดผ้าครองน้ำ นี่จ้า กับบริขารของพระ แต่บาทนี่ ก็ จะรูปร่างแตกต่างจากบาทที่เราเห็นในปัจจุบันนะจ๊ะ จะมีรูปทรงคล้าย บาทดวงธรรม คล้ายๆจะกลมๆนะ แล้วตัดไปส่วนหนึ่ง รูปทรงบาท ทำด้วยดินเผา ไม่มีฝา และไม่มีขาตั้งแบบบาทของพระปัจจุบันเนี่ย ไม่มีฝา ไม่มีขาตั้ง ไม่มีฝาที่ปิดข้างบนเนี่ย ไม่มีขาตั้ง เกิดด้วยอานุภาพบุญของพระองค์ ทีนี้คำถามก็มีว่าบาตรนี้นำมาใช้ได้กี่ปี เออ หกปีจนถึงวันตรัสรู้เลยหรือเปล่าเออ เออ คติการพรหมเนี่ยเอามาให้เมื่อพรหมมาให้ในบาตรนี้จะต้อง ยั่งยืน อยู่ยาวนาน ใช่ไหมจ๊ะ แต่ที่นี้มันก็จะไป อะไรล่ะมันมีอีกขัดอีกตอนที่ พอหลังจากตรัสรู้แล้วก็ มีท้าวมหาราชทั้งสี่จตุมหาราช นำบาตร แต่ละองค์ก็ใบหนึ่งเนี่ย เอามามอบให้แล้วพระองค์อธิษฐานจิตให้เป็นบาตรใบเดียวกัน เอาตกลงมันใช้ไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า เออ ใช้ไปถึงไหมบาตรที่กติการะพรหมมาให้เนี่ย ไปถึงวันตรัสรู้ไหม แล้วก็ได้บาตรใหม่จาก มหาราชทั้งสี่ เออ นี่นี่ ทีนี้ถ้าใช้ไปได้แค่ระยะหนึ่งทำไมบาตรที่พรหมให้มาจึงไม่คงทน อ่ะ ไหนไหนพรหมลงมาพ่วงยั่งยืนหนึ่งเออ นี่ คือว่า เมื่อมาเป็นของหยาบอย่างนี้นะจ๊ะ อัฐบริขารที่นำมามอบให้นั้น ก็มีอายุการใช้งานของมัน เหมือนในเมืองมนุษย์เนี่ย ไม่สามารถจะอยู่ได้ตลอดไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายเหมือนกัน ไปตามสภาพของมัน นี่ ไปตามสภาพ อืม จากของดีๆเห็นไหมเนี่ย พอการเวลาผ่านไปก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ผุพังไปตามกาลเวลา พระองค์ได้นำบาตรนี้มาใช้ไปจึงถึงช่วงที่บำเพ็ญทุกขกริยา เออ เมื่อพระองค์ได้สมาทานวัตระในข้ออดอาหาร บาตรก็ หมดความจำเป็นท่านก็เลยลอยบาตร เพราะถ้าบาตรยังอยู่เดี๋ยวความ ตั้งใจไว้เนี่ยเห็นบาตรเวลาหิวเดี๋ยว เอาสักหน่อย อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสมาทานวัดว่าเราจะอดอาหารบำเพ็ญทุกขกริยา ก็เลยเอาบาตรนั้นไป ที่คติการพรหมนำมาถวายไปลอยที่แม่น้ำ นี่ นี่จ้า เอาไปลอยเลย นี่แล้วก็ไม่ได้อธิษฐานอะไรหรอกจะลอยทวนลอยจมหรือจะไปไหนก็ตามสะดวก หรือใครจะได้ไปก็ตามสะดวก นี่เพราะว่าบำเพ็ญทุกขกริยา ที่ต้องบำเพ็ญทุกขกริยาก็เพราะว่ามีวจีกรรมกับพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าการตรัสรู้ธรรมเป็นของยากนะจะเป็นไปได้หรือมันยาก นี่เลยมาโดนยากๆนี่นี่ จะแตกต่างจากพระเจ้าพระองค์ก่อนๆเจ็ดวันมั่งตรัสรู้วันหนึ่งมั่ง นี่ไม่ใช่ นี่ไง อืม ส่วนในวันตรัสรู้ เมื่อบาตรใบเก่าหายไปแล้วพอตรัสรู้ก็ได้บาตรใบใหม่ นี่ หลังจากเลิกบำเพ็ญทุกขกริยาแล้วก็ มาอาหาร ก็มีของนางสุชาดามีอะไรต่ออะไรต่างๆมา ก็คงแสวงหาบาตรใบใหม่กันมา ทีนี้พอตรัสรู้แล้วนี่ ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่นำมาถวายทั้งสี่ใบ แล้วพระองค์ก็ทรงอธิษฐานให้บาตรทั้งสี่รวมเป็นบาตรเดียว ท้าวเวสสุวรรณโนถือบาตรสีทอง ท้าวทัตตรสผู้ปกครองคนธรรพ์ก็ถือบาตรสีเงิน ท้าววิรุณหกปกครองครุฑ ถือบาตรสีเขียว ท้าววิรุณวิรุณปักปกครองนาคถือบาตรสีน้ำเงิน นี่ไง โอ้ นี่เห็นไหมพุทธวัตรฉบับอรรถกโถจารย์ สีทองสีเงินสีเขียวสีน้ำเงิน นี่ ทอง นี่ท้าวเวสสุวรรณโนปกครองยักษ์ เงินท้าวทัตตรสปกครองคนธรรพ์ นี่ท้าววิรุณหกปกครองครุฑ สีเขียว และก็ ท้าววิรุณปักปกครองนาคสีน้ำเงิน จำได้ไหมจ๊ะ ลงนำมาอธิษฐานรวมกันกลายเป็นสีถั่วเขียว เออ เอาทั้งสี่สีมานี่รวมกันละอธิษฐานจิตเพราะว่าถ้าถือวันละใบเนี่ยมันก็เอาเรื่องกันเลยนะ เพราะท่านเป็นผู้ขวนขวายน้อยมักน้อยสันโดษต้องมีเท่าที่จำเป็น อืม เอาไปแจกคนอื่นก็บารมีไม่ถึงนี่ เพราะฉะนั้นอธิษฐานรวมซะเพื่อให้มหาราชทั้งสี่ปลื้ม อ่าปลื้มไง มีทั้งสี่ทิศ มารวมกันอธิษฐานเป็นสีจะให้สีเหมือนกันอันใดหนึ่งเนี่ยหาควรไม่ เดี๋ยวก็จะน้อยอกน้อยใจแทนที่จะปลื้มเพราะนั้นเอาสีแตกต่างเป็นสีถั่วเขียวซะนี่ นี่ นี่แหละจ้ะอืมเรามาคั่นกันด้วยตินราชสีจ้า ราชสีในเมืองมนุษย์เป็นโลโซเห็นไหม ชั้นกันมาชีพเลย ตั้ง แต่ที่นั่นเขาจะกล้ามเนื้อก็จะไม่ค่อยเห็นกันจะ ลัดลัดกลมกลมกลืนกันไป อืม เดี๋ยวเราก็ค่อยๆศึกษาราชสีห์ไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยนะ ภาษาอินเดียแดงนี่เนี่ยระเบิดเถิดเทิงเลยเนี่ย เออ ดีเหมือนกันนะ เมื่อ ท่านได้รับบริขารแล้วท่านก็ เดินลงไปในน้ำ หยิบมีดโกนไปด้วย ไปปลงผมในน้ำ โดยใช้มีดโกน ที่ท่านกติการะพรหม นำมามอบให้ ซึ่งเป็นหนึ่งในอัฐบริขาร ปลงผมที่เหลือทั้งหมด ปลงผมที่เหลือทั้งหมดเลย เพราะถ้าเดิมเนี่ยเราก็สงสัยเอ๊ะพระขันยาวๆแล้วจะยังไงเพราะถ้าตัดทีเดียวแล้วจะโกนต่อก็ไม่ถนัด ใช่ไหมจ๊ะ แสดงมันต้องมีไอ้สั้นๆหน่อยนี่มีโกนนี่แหละของกติการะพรหม นี่ ปลงผม อืม แล้วท่านก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุดที่ริมฝั่งแม่น้ำ หลังจากปลงผมแล้ว ต่อมา ผมของท่านก็ค่อยๆงอกขึ้น งอกมันก็ค่อยๆงอขึ้นมา ทีละนิดหมุนขวาไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดพอครบหนึ่งเดือนก็เป็นทักษิณาวัตรหมดทั้งศีรษะเลย แต่ นี่ เราดูภาพนี้เนี่ยเรา เห็นกันง่ายๆนะ เพราะวันภาพออกมาให้เห็นแล้วเนี่ย มันง่าย แต่เชื่อไหมจ๊ะเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นวันประวัติศาสตร์ของโลก เพราะว่า ผู้ที่เห็น ภาพนี้เนี่ยมีพระองค์เพียงลำพัง แปลว่าพระนาง <coughs> พระนางพิมพายโสธราราหุลพระราชบิดา ข้าราชบริพาร นายชนะ มากันตกะไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็น แล้วก็ ใครก็ไม่ได้เห็นดังนั้น ไม่มีใครได้เห็นจะไปเป็นท่านปัญจวัคคีย์ใครแต่ใครพระสาวกก็ไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้นะ ไม่ได้เห็น มีแต่นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทโลกนั้นได้เห็น นี่ ไม่คิดไม่แปลกยิ่งคิดยิ่งแปลก ประการเวลาผ่านมา สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ย แม้แม้ในยุคของพระองค์ก็ไม่เคยมีใครเห็น เห็นก็สำเร็จรูปไปแล้ว ทักษิณาวัตรไปแล้ว เพราะฉะนั้นบางทีเราดูเมื่อคืนเนี่ยเมื่อวาน ดูผ่านๆไปเอ๊ะไม่มีอะไร ลองคิดดู นี่ลองคิดดูไม่มีใครเห็น นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดีใจไว้เถิดนี่แหละจ้ะ หนึ่งเดือนก็เต็มเลย ทีนี้ เราก็มาศึกษาการออกบวชพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์อื่น เราจะ sample มาสามพระองค์ แต่วันนี้เวลาคงไม่พอแล้วแหละ เรา เลื่อนไปก่อนก็แล้วกัน ติดตามตอนต่อไป